ว่ามาจากเกาหลี
ตายแล้ว
เฮ้ยเก๋ว่ะ
เนี่ยพี่ก็จะพาโคตรสวย
เออเออเออได้อยู่ได้อยู่
อย่าท้ออย่าท้อใกล้จบแล้วตีสามแล้ว
กล้องแบตจะหมดนะกล้องแบตจะหมด
อุปสรรคเริ่มมาเรื่อยๆ สวัสดีค่ะ พวกเรา โฟลุกนะคะ หลังจาก อี พี ที่แล้วนะคะที่เราได้ไปหาเสื้อผ้าที่ตลาดนิกรกันแล้วเราก็ได้เสื้อผ้านี่มา adapt กับชุดที่เราจับได้นะคะ ซึ่งวันนี้เรามีคอนเซปต์ยังไงแต่ละคนอยากรู้มากอะเริ่มจากคุณก่อนเลย
ตั้งแต่ได้ชุดอันนี้มาก็ค่อนข้างที่จะตกใจพอสมควร เพราะว่าเป็นสีชมพูอ่ะก็ยังพอรับได้อยู่นิดหน่อย แต่เป็นลายผ้าไทยตายแล้ว ก็เลยค่อนข้างคิดมาก ก็เลยเกิดไอเดียแบบว่าอ่ะเป็นลูกสาวผู้ว่า ไปงานอสมกับพ่อ แล้วพ่อเนี่ยจะต้องภูมิใจในลูกสาวที่สวยแบบนี้
เอ้ยคุณคุณเนี่ยลึกซึ้งมากเลยนะ
เราต้องคิดมาให้ดี เพราะว่ามันเป็นลายผ้าไทย ซึ่งมันต้องบ่งบอกถึงความเป็นไทย
ชีมีลูกเล่นค่ะ
แล้วก็เลยจับมา mix and match เป็นกระโปรงสีดำลายดอกไม้ match กับอะไรเอ่ย ลูกประคำ ซึ่งขโมยมาจากพ่อ
โอเค ก็เป็นอะไรใหม่ ๆ ดี เราก็เพิ่งเคยเห็นเขาแต่งตัวแบบนี้นี่แหละค่ะ ก็จะไปของคุณแพรวาเราอยากรู้จัง วันนี้คุณเป็นยังไงอะ
จริงๆก็ตั้งแต่รู้ว่าได้โจทย์เป็นเสื้อคอกระเช้าก็ ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ ก็คิดว่าอยากจะแต่งเป็นสไตล์ วาย ทู เค ค่ะ ก็เลย
คนนี้อะไรก็ได้
<laughs> ก็เลยได้เป็นกระโปรงค่ะ ประมาณนี้ค่ะ
โอเค เนี่ยคุณเนี่ยสีโดดเด่นเลยผมขนาดผมมองไม่ค่อยเห็นเขาเนี่ย วันนี้เขาแบบสวัสดีวันจันทร์เลยอะอยากรู้เล่าให้ฟังหน่อยอะ
สวัสดีค่ะ ไม่จริงๆไม่มีคอนเซปต์นะเว้ยแต่ว่าเป็นนึกอะไรออกก็ใส่แล้วกัน แต่พอแบบจับมาใส่กันปุ๊บนึกถึงแยมยโสธรอะไรอย่างงี้ที่แบบแต่งตัวแบบฉูดฉาดฉูดฉาดอะไรอย่างงี้แบบ
นี่เจออยากได้มาเองหรือเปล่าคะ
เจออยากได้เจออยากได้
<laughs> นี่แหละก็ประมาณนี้ค่ะ
โอเค ก็ส่วนของเราก็ไม่มีอะไรมากค่ะ เราก็ได้มีความ clean clean อยากมีความเป็นอานงของภาคอีสานฮะ
เราเห็นหงอนไก่ที่ตรงนี้เลยค่ะคืออะไรคะ
เนี่ย เราเพิ่งไปจับนกพิราบมาดึงขนเลย <laughs> ไม่มีอะไรมากก็อยากให้มันมีความ clean clean เพราะว่าอยากให้เด่นของผ้าขาวม้านี่แหละค่ะ ก็เลยเลือกเป็นแนวแบบสะอาดสะอาดสะอ้านเอ่ออะไรประมาณนี้ ก็โอเคค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดสดวารินนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะไปหาที่ถ่ายรูปกันจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ เย้
จำไม่ได้เลย ว่าบอกสวยเนี่ยนึกว่ามาจากไหนกันนึกว่ามาจากเกาหลี
ค่ะก็ตอนนี้เราเข้ามาในตลาดแล้วเนาะเราก็กำลังจะเดินหาที่ถ่ายรูปว่าตรงไหนน่าสนใจก็เดี๋ยวเราไปเดินหากันเลยเนาะโอเคไปไปดูกันเลยค่ะ ทางซ้ายมีจุดน่าสนใจเดี๋ยวเราลองดูตรงนั้นกัน โอเค
เดี๋ยวเลยนะ ทีหนึ่งสองสาม
ไม่ได้นอนแล้ว
ไม่ได้นอนแล้ว
ค่ะ
ตีสามก็ธรรมดา
ใช่ค่ะอีกนิดนึงก็จบแล้ว
ตีสามก็ธรรมดาต้อง
ตอนนี้เพื่อนๆเราก็ถ่ายอยู่นะคะ ก็นี่ ก็ตอนนี้กำลังถ่ายรูป ก็กำลังเป็นได้ไปได้ดีค่ะ
อิมัสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้น มาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบทั่วอนัตตา ราชเสมานาเขเตสมันตา สัตตโยชนะสตสหัสสานิพุทธชาลปริเคเต รักขันตุสุรักขันตุ อิมัสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้น มาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบทั่วอนัตตา ราชเสมานา
ขอรีวิวหน่อยค่ะว่ากินหรือยังคะ
ยังไม่หม่ำเลยค่ะกำลังจะมาหม่ำค่ะ
ได้ได้อะไรมาได้อะไรมา
ได้ขนมค่ะ
ยาว
ตอนนี้ก็เป็น location ที่สองนะคะที่เรามาก็คือ อะไรนะโต้รุ่งโต้รุ่งตลาด ตลาดโต้รุ่งค่ะตลาดโต้รุ่งโต้รุ่ง โต้รุ่งในเมืองนี่แหละก็คือ แต่ว่าตอนนี้ฝนเพิ่งตกไปแต่ว่าตอนนี้ก็เบาลงมากๆแล้ว หรือเปล่า
เบาลงแล้วเบาลงแล้ว
เบาอยู่
กำลังตั้ง
แต่ว่าตอนนี้คือกล้องแบตจะหมด
อุปสรรคเริ่มมาเรื่อย
ๆเราจะทำการชาร์จแถวๆนี้แหละ ก็ ต้องรอเดี๋ยวฝนด้วยแล้วก็ชาร์จแบตกล้องด้วยเพราะว่าไม่มีแบตสำรองเลย เจอกัน
ค่ะ ก็ตอนนี้เรามาอยู่ในสถานที่ที่สองนะคะนั่นก็คือย่านเมืองเก่า ซึ่งเราจะมาถ่ายรูปกันตรงแถวจุดนี้ เพราะว่าจริง ๆ จะมาถ่ายตั้งแต่เย็นแล้วเนาะแต่ว่า
ใช่ ฝนตกก็คือตอนเนี้ยเขาเรียกไงฝนตกตั้งแต่กี่โมงวะ
ค่ะ
น่าจะ
จริงๆตกตั้งแต่ตอนเย็นยาวเลยจนตอนนี้ประมาณทุ่ม
ใช่ ทุ่มครึ่ง
ใช่
ทุ่มกว่าๆแล้วก็คือ
เออ
เออ ตอนนี้ก็ทุ่มกว่าๆแล้วก็คือฝนก็ยังไม่หยุดตก แต่ว่าเราก็ฝ่าฝนมาก่อน แต่ว่า เออ นั่นแหละ ตอนนี้ก็มาถึงแล้วเราก็จะไปถ่ายกันเนาะ
ใช่
Energy ต้องมา The show must go on ถูกต้องใช่
โอเค ไปดูกันเลย
ตอนนี้อีกสามสาวก็พร้อมแล้วที่จะไปถ่ายรูป เราจะ
โอ๊ยโอ๊ยไม่ค่ะก็ตอนนี้เพื่อนๆของเรากำลังถ่ายรูปถ่ายวิดีโอกัน มีความเก๋ในความเป็นไทย แล้วเราไปแอบส่องกันดูว่า ตอนนี้เขาถ่าย
เขาทำอะไรกันอยู่สองนะ บอกไปแล้วนี่
พาเขากินขาขานะคะตอนนี้เขาพาเขากินขาน้องแพรน้องแพรได้ถ่ายหรือยังนี่
ยังเลยค่ะกำลังรอคนนี้อยู่
คุณมีคอนเซ็ปต์ในหัวไหม โอเค เดี๋ยวเป็นกำลังใจให้เพื่อนของเรา แล้วก็รอดูรูปว่าจะเป็นยังไงเนาะ
ที่มันบอกให้ฉันถ่าย ลองให้แพรไปถ่ายตรงฉากมันสีเทาหน่อยเพราะว่าเสื้อแพรกับตัวเนี่ยมันจะได้ match แล้วก็มันดู soft กว่าด้วย ได้ปึ้งปึ้งปึ้งติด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  ตรงไหนก็ได้ที่ไม่ใช่ฉากขาว
ไอ้ตอนที่เราอยู่
คือเห็นถนนมันไหมเนี่ยใกล้ๆร้านของแม่ ที่คุณ
ตอนนี้ก็ กำลังถ่ายคนที่สองคนตอนแรกเมื่อกี้เมื่อกี้ถ่ายน้องจอนอไปใช่ไหมตอนนี้มาถ่ายน้องต่อแทนละนี่ก็เป็นตากล้อง แต่ว่าถ้าเขายังไม่เฟี้ยวเท่าเรา กระเป๋าตังค์แบบเหน็บไปที่ โอเคขอดูรูป
ค่ะ ก็ตอนนี้นะคะ เรามาถึงคิวของน้องยูแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
ตอนแรก แบบว่าเสื้อน้องเนี่ยเป็นสีเขียว แต่ว่าน้องเนี่ยได้หาเสื้อสีเหลืองมาคุมโทนธีมด้วย อ่า
เป็นการมุมที่เขาถ่ายรูปนะคะ ก็จะ ตัดกันกับชุดของเขานั่นเอง เป็นไงคะ
เลิศ บอกเลยว่าเลิศมาก
เต็มสิบเท่าไหร่
สิบสิบสิบไปเลย
มาดูค่ะมาดูค่ะ
มาดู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  สิบสิบสิบไปเลย บวกไปบวกเอง
โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็ย้ายจากมุมนู้นมามุมนี้นะคะ ก็
แล้วมันจะกลับมา
ใช่มาถ่ายน้องแพรวา จะบอกว่าก็คือน้องแพรวาค่อนข้างที่จะยากมากเพราะว่าไม่มีพื้นหลังที่ <laughs> ส่งกับชุดเท่าไหร่อันนี้ เออแล้วน้องเขาแต่งมาเป๊ะแล้วแต่ว่า นั่นแหละ หาพื้นหลังยากมาก แต่ว่าตอนนี้ก็ได้แล้วก็คือเป็น เป็นพื้นหลังสีแดงตรงนี้ค่อนข้างโอเค เดี๋ยวค่อย insert ดูด้วยหรือเปล่าอาจจะให้ดูทีเดียวนะคะ ก็ น่าจะเป็นคนสุดท้ายแล้วก่อนที่เราจะ คลิป เจอกัน
ค่ะก็ตอนนี้เราก็ถ่ายเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ถือว่าได้รูปอยู่ บางทีก็อาจจะมีอุปสรรคนิดนึงเนาะเป็นไงคุณคิดยังไงกับการมาถ่ายรูปวันนี้
คนนี้
เหนื่อยมากค่ะ เหนื่อยแล้วคุณเป็นยังไงบ้างคะคุณยู
ก็ ไม่มีอะไรก็ได้อยู่ โอเคนะ
ก็โอเคนะ เป็นไงคุณมีอะไรอยาก บอกวันนี้ไหม
สีหน้าดิฉันบอกไปหมดแล้วค่ะว่าวันนี้ดิฉันรู้สึกอย่างไร อย่าให้มีครั้งที่สองอีกนะทีมงาน
ค่ะก็โอเค
แล้วพูดอะไรคะ
ฮะ
วันนี้เป็นไงบ้างคะ
ก็รู้สึกดีค่ะ เป็นอะไรใหม่ ๆ ดี เพราะว่าปกติก็ไม่ค่อยแต่งแบบนี้เท่าไหร่ แล้วก็ จริงๆก็มีคนชมว่าสวยเยอะเนาะก็รู้สึกดีใจที่หลาย ๆ คนก็แบบแวะมาชื่นชมอะไรวันนี้ก็
ว่าเราจะเป็นแบบนี้
ค่ะค่ะก็สำหรับวันนี้ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการมาถ่ายรูปกับชุดที่เราได้ mix and match กัน ยังไงก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย